ภูมิใจนำเสนอครับ วันนี้มากับนี่เลยนี่เนื้อแท้ของบังโตนะ เป็นลูกชิ้นเนื้อวัวอย่างดี หาซื้อได้ที่ตามแมคโครและโลตัส เดี๋ยวจะมากินให้ทุกคนดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง มันเหมือนยุค 90 จริงไหม มารอกันดูดีกว่า และนี่คือขั้นตอนของการลวกนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เข้าไปทีครับ แล้วก็รอให้มันสุก อันนี้กินแบบต้มนะ ความจริงถ้าไปปิ้งย่างหรือไปทอดเนี่ย ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งลองมาทำมันดู โอเคครับ ได้เวลาแล้วนี่โอ้แต่ลูกชิ้นร้อนมากๆเลยอ่ะโอ้กลิ่นหอมมากๆขอคำความเป็นเนื้อวัวกลิ่นเนื้อวัวมันตีขึ้นตั้งแต่แบบกี้ตั้งแต่กี้เทเนี่ยคือกลิ่นมันตีขึ้นเลยนะโดยรสชาติของตัวเนื้อเนี่ยครับก็มีความแน่นแล้วก็มีความเค็มออกหวานนิดๆแล้วก็กลิ่นเนื้อวัวที่แบบว่าตีขึ้นมาจมูกแบบหอมมากๆเนี่ยแค่ดมยังหอมเลยนะฮะหอมจริงๆอ่ะเพราะเขาบอกแล้วว่าเนื้อวัวที่ใส่ไปเนี่ย60%เครื่องปรุงก็4%เองเขาจะพูดไว้เลยคือผลิตภัณฑ์นี้ใช้ห้างในร้านเนื้อแท้ก็คือใช้เนื้อจากร้านเนื้อแท้นะฮะมาทำลูกชิ้นลองไปหาซื้อทานดูครับนี่ชิ้นเนื้อวัวแบรนด์เนื้อแท้ของพี่บังโตนะซื้อกินให้ได้ราคาไม่แพงมากและให้เยอะมากให้ตั้ง380 กรัมเนี่ยลูกกำลังพอดีกินกำลังพอเหมาะพอควรนะครับไปทอดไปปิ้งไปอะไรได้หมดเลยเขามีการบอกหมดเลยว่าควรทำอะไรได้บ้างลองมาทำกันดูแนะนำนะลองไปปิ้งดูหรือทอดก็ได้แต่ผมว่าปิ้งกับทอดเนี่ยก็ได้ texture มากขึ้นแล้วเยอะเว้ยนะเนี่ยอร่อยมากลองกินดูนะฮะดูดิ